ประกอบไปด้วย มหานพเคราะห์ครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งจะได้ประกอบณขณะนี้ ซึ่งมี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีคือ นายณรงค์ พลละเอียดนะครับ พร้อมด้วย คุณประจวบ อุชศิลป์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัด และนายสุเทพ โกมลพมรนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประธานอภัยนะครับ อุดชินนะครับคุณประจวบอุดชิน ซึ่งในครั้งนี้อาศัยความพร้อมเพรียง ของท่านผู้มีเกียรติและพระธีรานุเถระทุกรูปที่ได้ให้ความอนุเคราะห์แก่บรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาประกอบพิธีในครั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตัวของท่านทั้งหลาย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พ่อค้าประชาชนทุกหมู่ ที่ได้มาร่วมเข้าพิธีมหานพเคราะห์และพุทธาภิเษก ในครั้งนี้นั้นนะครับก็ผมจะได้เป็นตัวแทนของท่านทั้งหลาย ประกาศเครื่องสังเวยถวายแด่ทวยเทพเทวามหานพเคราะห์ เพื่อขอความเป็นสิริมงคลขอพรอันยิ่งใหญ่ ในพิธีมหานพเคราะห์ให้แก่ท่านทั้งหลายสืบต่อไปนะครับ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะพุทธังชีวิตังยา ว นิพพานัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง ชีวิตัง ยาว นิพพานัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง ชีวิตัง ยาว นิพพานัง สรณัง คัจฉา มิ พุทธบูชามะ เตโชโต ธัมมบูชามะ ปัญโญ สังฆบูชามะ ปุโวติโลนะตัง สมันตา จักวาเรโส อัตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสา สุนันตุ สักขโมกขทัง สักเข กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมา เน ทีเป ระเฏ จะ คาเม ตะรุวนา คะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสะเม ยักขา คันธัพพะนา คา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา พุทธบูชา มเตจวันโตธรรมบุชามะปัญญสังฆบูชามะโปโหติโลกนาถังโกสัง วันติตวาอาจริยปะทังเมสการิยาสัมมินติยายังสัพพโทสังวินาสันติเสริเทภะเอยวิโยตยามังเมสุรังปตวสังวิสุทเทเวสโพติปยาสังขมันโตมหารสิทธิโอมาพระภูมิพระธรณีกุงพีตังปริวาราเอหิสทายา อาคัจฉันโตปริปุญจันโตสวาหายานมามิสราสานาโคปตวิยังปริปารโตสุขาสัมปติสัพพทา ปุริมาติสังตตรโต จามหาราชาติสาภาเกเตปิตุเมนุรคันโต อารุขเยนะสุขเอ เนจา อุปริสมิงทิสาภาเกจตารโรเทวามาเทวา จันโทจาสริโยจาอินโทจาพรหมโน จาสยทิทังติโต จาสุรโค จาเทวเสโท จาเทวปุญญโก จาเอเตจตารโรเทวามาเทวา พุทธปัตนาธรรมปัตนาสังฆปัตนา พุทธการวตาธรรมการวตาสังฆการวตา เอยิสมาคันตวาคัจฉันโต ปริพุนชันโตสวาหายาทิตังวาติทังวานิสินังวาสยานังวา ทิวังวารติงวาสปทาตังระคันโต มหาเทวา ติ อุกาสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการสัมพุทธังซึ่งสมเด็จพระพิชิตมารสัมพุทธบ พิตรผู้ทรงพระคุณเป็นอดุลยาอุกฤษอุดมเดชเป็นวิสุทเทเวศอันเลิศลวงซึ่งถวยเทพทั้งปวงทั่วราตรี ทรงแสดงพุทธานุสาสนีเป็นมิ่งมงคล เกิดประโยชน์โสติผลแก่เวไนย ผู้ปฏิบัติตามได้บรรลุสมบัติสามมีมนุษย์สมบัติเป็นต้นหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมสกลกายวาจาใจ อภิวาทไว้นมัสการซึ่งพระธรรมรำโอรานุดมเลิศ นำมาซึ่งความสุขอย่างประเสริฐแก่ฝูงสัตว์ ให้บังเกิดเกษมสมนัสสวัสดี ในการที่ บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรี จำกัดซึ่งมีคุณประจวบ อุด ชิน กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดพร้อมด้วยพนักงานและท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายและ ท่านสาธุชนทุกหมู่เหล่าที่ได้มาประกอบพิธี พุทธาภิเษกรูปรอจำลองพระพุทธนิระโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศรุ่นราชบุรีมหามงคล เพื่อแจกจ่ายให้แก่ ท่านสาธุชนทั้งหลายไว้เป็นที่สักการะบูชาในครั้งนี้และได้ประกอบพิธีมหานพเคราะห์ให้แก่ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาประกอบพิธีณ บริษัท ผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดแห่งนี้ นะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ อภิบาลประเทศไทยราชธานีข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายมีองค์ท่านท้าวมหาพรหมเทวราชผู้สามารถจะประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จให้แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายอย่างตลอดกระทั่งเทพยดาเจ้าทุกๆชั้นฟ้า ทุกๆนิกายทุกๆสถานทุกๆวิมาน
พระเทพยดาเจ้านพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ตลอดกระทั่งเทพยดาเจ้าที่สิงสถิต อยู่ณสถาน บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรี ตลอดกระทั่งเจ้าที่ท่านคุณคงประสิทธิ์อันเลืองฤทธิ์ที่ประสิทธิ์ประสาทและปกป้องคุ้มครองท่านสาธุชนทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ขอให้บังเกิด ประสิทธิ์ที่ผลดลบันดาลให้ทวยเทพเทวาทั้งเก้าพระองค์มีอาทิตย์สเทวาพระจันทร์สเทวาพระอังคารสเทวาพระพุธสเทเวศพระเสาร์สเทวาและพระราหูอันเลืองเดช พระฤหัสสเทเวศอันเลืองฤทธิ์และ พระ ศุกร์สเทวา และพระเกศเทวินอันศักดิ์สิทธิ์ขออัญเชิญเทพบริวารเป็นยศ มาแวดล้อมรับเครื่อง บัตรพรีเทวะสังเวย ขอเทพยดาเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวอัญเชิญสถิตสถานะ มัชฌิมประเทศเชิญลับเครื่องบัตรพรีวรามิตรบวงสวงเทวสการะสังเวย ที่คุณประจวบอุชินกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรี จำกัดได้น้อมนำถวายในครั้งนี้นะ เทพยดาเจ้า นพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์นั้นผู้ทรงมเหสรศักดาเดชเสด็จจ ระพระเวทตามจักรราศี นั้นโดยวิธีทศวาระมณฑลขอ อัญเชิญเสด็จลงสู่ปริมณฑลเส้นดาบ พระพุทธปริตที่พระเถรานุเถระได้ตั้งกริยา ในจิต สาธยายนั้นให้เกิดประโยชน์สติมงคลแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายจงทุกประการด้วย เถิด
ท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพรักทุกท่านอันดับต่อจากนี้ไปให้ท่านทั้งหลาย ได้ ตั้งใจและยก พานขันครูหรือดอกไม้ธูปเทียนที่ทางบริษัท ผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดจัดให้ท่านทั้งหลายนะครับประดมมือตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามข้าพเจ้าเพื่อถวายเครื่องบัตรพลีแก่ นพเคราะห์ทั้ง9พระองค์นะครับตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตามข้าพเจ้าดังต่อไปนี้นะครับ นะโมเม
สัพพเทวานัง สัพพคันหาจา เทวานัง สุริยันจาปมุญจทา สะสี ภุมมาจา เทวานัง วุโธราพังภวิสติ ชีโว สุโกจา มหาราพัง สัพพทุกขัง วินัสสันติ โสโร ราหุเกตุจา มหาลาพัง สัพพพยัง วินัสสันติ สัพพโรคัง วินัสสันติ ให้ท่านตั้งใจปรารถนาบูชาทวยเทพประจำวันเกิดของท่านนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังส
ขณะนี้คุณประจวบอุชิน
รณัง คัจฉา
กำลังจุดเทียนวิปัสสี
มิสัมพุทเท
เทียนนวหรคุณ
อาตเว
ที่หน้าโต๊ะหมู่กลาง
สัญญตวา
ลำดับต่อไปเจริญพรเชิญคุณสมบูรณ์สิริเวช
จะสห สเก ปัญจสตสห
ในอำเภอเมืองราชบุรีจุดเทียนมหามงคล
สานินามามิสิระ
บนโต๊ะหมู่ซ้าย ลำดับที่3เจริญพรเชิญคุณพิบูลหัตถกิจ
จะสังฆันจะ
ในอำเภอดำเนินสะดวก
ทะเร นะนามามิหัง
จุดเทียนมหาวัฒนายุ
นุภาเว
บนโต๊ะหมู่ขวา
นะหันตวาสเพอุ ปัตเวอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุ
และลำดับต่อไปเจริญพรเชิญ คุณมานิตนพอมรบดี
เต สโต
สส
สัมพุทเท
ราชบุรี
ปัญจปัญญาสัจ
จุดเทียนมหามงคลนพเคราะห์
จตุ สติสหัสเกตสัตตสหัสานินามันมิติรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนัมมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ
ที่ขันสาคร ด้านหน้าโต๊ะบวงสรวง
เวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม